มีดนินจานารูโตะหรือมีชื่อว่าคุไนใครเป็นแฟนๆนารูโตะต้องลองอย่างเฟี้ยว เราจะใช้กระดาษ A4 นะครับแล้วพับครึ่งแล้วก็ตัดครึ่งแบบนี้เลย แล้วก็พับเข้าแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็รีดนะแล้วก็พับอีกทบนะครับมีดอันนี้นะใครดูนารูโตะนะก็จะรู้ว่าเขาใช้ประจำเลยนะครับเป็นมีดนินจานารูโตะนะครับมีชื่อว่าคุไนนะครับ คลิปนี้จะไปไวนิดนึงนะครับใครที่พับตามไม่ทันหรือพับไม่ได้นะไปดูใน YouTube ได้นะครับพี่นนท์ลงคลิปเต็มไว้แล้วนะครับสอนแบบช้าๆเข้าใจเข้าใจนะครับไปดูได้เลยพอดีมีน้องขอมาพี่นนท์พับมีดพับดาบให้หน่อยพี่นนท์เลยพับมีดนารูโตะให้ก่อนเลยนะครับมีดนินจานารูโตะคูไนนะครับอย่างเท่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนหมุนทำด้ามมันนะครับอย่างนี้นะแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บ ขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับม้วนๆหน่อยนะครับปุ๊บแล้วก็ติดนะครับแล้วก็ทำด้ามมันนะครับด้ามเขียวเลยอย่างเท่เฟี้ยวฟ้า